สำหรับคลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์บิ๊กสกูตเตอร์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งสร้างเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ Zontes 350 ที่ทำให้หลายๆ คนฮือฮาเพราะว่าไม่คิดว่ารถแบรนด์ Zontes ที่เป็นแบรนด์จีนแบบนี้นะจะสามารถทำรถบิ๊กสกูตเตอร์ได้ถูกใจแล้วก็ราคาไม่แพงได้ขนาดนี้ ซึ่งเรื่องราวของคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ Zontes นั้นเป็นบริษัทจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งโรงงานของ Zontes นั้นก่อตั้งในปี 2003 ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ครบ 20 ปีพอดี ซึ่งโรงงานของ Zontes นั้นได้ผลิตรถหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์มากๆนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ได้ส่งรถของตัวเองไปจำหน่ายทั่วโลกแล้วกว่า 71 ประเทศ ซึ่งรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากคือรถแนวบิ๊กสกูตเตอร์ของ Zontes นั่นก็คือ Zontes 350 ซึ่ง Zontes นั้นก็ได้ส่งรถเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยของเราอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือ Zontes 350D ที่ถือว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ Big Scooter 350 cc แล้วก็ cc ของตัวรถนั้นเกือบเต็มนะครับ ก็คือ 349 cc ส่วน body design ตัวรถของรุ่น D นั้น เขาก็จะดีไซน์ให้มันเป็นรถแบบ compact ก็คือมีเครื่องใหญ่ แต่ว่า body เล็ก มันจะตอบโจทย์กับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว น้ำหนักเบา แต่ว่าเครื่องยนต์แรง แล้วก็ใส่เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่เป็นจอสีแบบ TFT สามารถ connect กับโทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิลไฟฟ้า กุญแจ smart key ที่เป็นแบบ smart watch ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่สร้างเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก และคนไทยส่วนใหญ่จะชอบดีไซน์ลักษณะนี้ รวมถึงส่วนตัวผมด้วย ก็คือ Zontes 350e ดีไซน์ของตัวรถนั้นจะเป็น body design ขนาดใหญ่ ที่แบบว่าค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของด้านหน้านั้นจะเป็นไฟหน้าแยกซ้ายขวา แล้วก็เป็นไฟแบบ LED รวมถึงไฟหรี่ไฟเลี้ยวและไฟท้ายด้วย ซึ่งไฟท้ายนั้นส่วนตัวผมก็ชอบเช่นกัน เพราะว่าดีไซน์ไฟท้ายคล้ายกับรถสปอร์ต ไฟท้ายแยกซ้ายขวา แต่ว่าเป็นแบบเรียวยาว เป็นแถบออกมาทางด้านข้าง ซึ่งดีไซน์แบบนี้นะสร้างความสนใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ ในประเทศสเปนเนี่ย 350e ก็ได้รับความนิยม ซึ่งก็มีหลายสำนักแต่งที่เอา 350e เนี่ยไปตกแต่งให้เป็นสไตล์ของแต่ละสำนักแต่ง ซึ่งแต่ละสำนักแต่งเนี่ยตกแต่งได้ลงตัวเป็นอย่างมาก ก็คือในสเปนเนี่ยเขาจำหน่าย Zontes 350 มาได้ประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ก็คือมีคนเอาไปใช้พอสมควรแล้ว ซึ่งนอกจากดีไซน์ของตัวรถที่มันหล่อเหลาแล้วก็ดูโดดเด่น ดูสวยสะดุดตาเป็นอย่างมาก เรื่องของเทคโนโลยีก็เช่นกัน ตัวหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นแบบ TFT แล้วก็ connect กับมือถือได้เหมือนกันกับ 350D ดูหนังฟังเพลง ใช้ระบบนำทางได้ ส่วนประกับซ้ายขวานั้นก็เป็นดีไซน์ที่แบบว่ามันอาจจะดูปุ่มเยอะไปหน่อย แต่ว่ามันก็เป็นปุ่มทางลัดเข้าไปยังหน้าจอนะครับ ก็คือเราสามารถกดเอาที่ประกับทางด้านซ้ายด้านขวาได้เลยนะครับ รวมถึงใน Zontes 350D เนี่ยก็จะมีโหมดในการทำงานให้ด้วยนะครับ ส่วนปุ่มเปิดล็อก เปิดฝาถัง เปิดท้ายเบาะเนี่ยก็จะเป็นแบบระบบไฟฟ้า ก็คือเราเอากุญแจที่เป็นแบบ smart key เนี่ยเอามาใส่ในข้อมือก็สามารถเดินเข้ามาที่ตัวรถแล้วก็ใช้งานปุ่มต่างๆของตัวรถได้เลย ส่วนช่องเก็บของใต้เบาะนั้นในรุ่น 350D เนี่ยในรุ่นที่เป็นดีไซน์ compact เนี่ย U-Box จะมีขนาดเล็กหน่อยนะครับ ก็คือสามารถใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบ แต่ว่า 350e ที่เป็น body ใหญ่เนี่ย U-Box ใหญ่มากนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกได้ 2 ใบ หรือจะใส่สัมภาระอื่นๆ โดยไม่จำเป็นต้องใส่กล่องท้ายเลยก็ยังได้นะฮะ ส่วนระบบช่วงล่างนั้นด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยว แต่ว่าปั๊มเบรกนั้นจะเป็นปั๊มตัวโตนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มแบบ radial mount นะ เป็นปั๊มเหมือนพวกรถสปอร์ตเลย แล้วก็ยี่ห้อของเขาก็จะเป็นยี่ห้อจากสเปน ส่วนระบบ ABS นั้นก็จะเป็น ABS แบบ 2 Channel แล้วก็มี traction control มีโหมดในการทำงาน แล้วก็กำลังของเครื่องบล็อกนี้นะสามารถให้กำลังสูงสุดได้ถึง 36.7 แรงม้า แล้วก็ให้แรงบิดมากถึง 38 นิวตันเมตร แต่ว่าน้ำหนักตัวรถนั้นในรุ่น 350e เนี่ยอาจจะมีน้ำหนักที่เยอะนิดนึงนะครับ ก็คือ 198 กิโลกรัม แต่ว่าถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นก็มีความจุมากถึง 16 ลิตรเลยนะ รวมถึง DC Outlet เนี่ยก็จะมีถึง 3 ช่องนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง USB-A และ USB-C แต่ว่าราคาค่าตัวนั้นทำให้หลายคนถึงกับตกใจเลย เพราะว่าในรุ่น 350D ที่เป็นตัว Compact นั้นจะมีราคาค่าตัวเพียง 149,000 บาท ส่วนในรุ่น E ที่หลายๆ คนชอบรวมถึงส่วนตัวผมชอบนั้น ก็จะมีราคาค่าตัวเพียง 159,000 บาท ก็คือจะแพงกว่ารุ่น Compact แค่ 10,000 บาท แต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้นะเป็นช่วงเปิดตัวทาง Zontes ประเทศไทยเราก็เลยได้มี gift voucher ให้อีก 10,000 บาท คือพูดง่ายๆว่าในรุ่น 350D ที่เป็นรุ่น Compact เนี่ยก็จะมีราคาเหลือเพียง 139,000 บาท ส่วนในรุ่น E ที่เป็นรุ่น body ใหญ่เนี่ยก็จะมีราคาเหลือเพียง 149,000 บาท คือสิ่งที่สร้างความฮือฮามากๆ ก็คือเทคโนโลยีรวมถึงของที่ให้มาที่ผมไล่ให้ฟังในช่วงต้นคลิปเนี่ยมารวมกับราคา130,000 140,000เนี่ยเป็นรถที่ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ซึ่งไซเลบหรือยูทูบเบอร์หรือ content creator หลายๆ คนก็ได้จับจองรถรุ่นนี้นะเอามารีวิว เอามาใช้งานหรือเอามาตกแต่งในหลายๆช่องไปแล้วนะครับ ซึ่งผมเข้าไปดูเนี่ยหลายๆท่านค่อนข้างจะพูดเสียงเดียวกันเลยนะครับ ก็คือ Zontes 350 นั้นให้ของที่ล้ำสมัยกว่าและได้เยอะกว่า ในราคาที่ถูกกว่า แต่แน่นอนนะครับ เนื่องจาก Zontes เนี่ยมันเป็นแบรนด์ใหม่ใช่ไหม สิ่งที่จะทำให้ดึงดูดคนไทยได้นอกจาก option ที่ให้มาเยอะกับราคาที่ไม่แพงแล้ว ก็คือในเรื่องของศูนย์บริการนะครับ ซึ่งถ้าเกิด Zontes สามารถกระจายศูนย์บริการไปได้ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย รวมถึงมีสต็อกอะไหล่จำเป็นที่ไม่จำเป็นต้องรอนานเป็นเดือนๆซึ่งถ้าเกิด Zontes ทำได้เนี่ย Zontes จะได้ใจคนไทยแน่นอนนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมนั้นผมอยากจะให้แบรนด์รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาทำตลาดแบบนี้เยอะๆนะฮะ คือไม่ใช่ว่าตัดราคานะครับ แต่ว่าใส่ของเข้ามาให้มันเยอะๆ ให้มันล้นๆ เผื่อว่าเจ้าตลาดที่ทำตลาดอยู่นั้น จะได้ปรับตัวเพื่อใส่เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาสู้แบรนด์จากประเทศจีนบ้าง และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะฮะ ก็คือค่านิยมของมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีน คือต้องยอมรับนะครับว่าในอดีตนั้นมอเตอร์ไซค์ประเทศจีนเนี่ยเข้ามาทำตลาดในแบบเอาราคาถูกเข้าว่า ส่วนคุณภาพนั้นก็ตามราคา ซึ่งหลายๆ คนก็ยังติดภาพจำแบบนี้อยู่นะฮะ ก็คือดีไซน์สวยนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นั้นไม่ได้ทนทาน แล้วก็ถ้าเสียมาต้องรออะไหล่นาน ซึ่ง Zontes เองเนี่ย ถ้าเกิดในประเทศไทยใช้คุณภาพเดียวกันกับที่ขายอยู่ในสเปน แล้วก็สามารถเปิดศูนย์บริการแล้วก็ยืนในประเทศไทยนานๆได้ ถ้าเกิดทำแบบนี้ได้ ผมเชื่อว่าคนไทยจะยอมรับกับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ในรูปแบบใหม่จากประเทศจีน เหมือนกันกับรถไฟฟ้าที่บ้านเรานิยม ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างอื่น Zontes จะรอดไหม หรือว่าจะเจอเจ้าตลาดกินรวบเหมือนเดิม ก็สามารถแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ